สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยชาวยูทูบทุกคนเด้อสวัสดียายสวัสดีพี่ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome my house Duangduean. Thank you. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องอ้าวลืม <coughs> รีดผ้าแล้วแล้วลืมถอดอันนี้ออก โอ้ยลืมถอดสายออกลืมถอดสายออกพี่น้องเอ้ยคือความร้อนอันไปจูดเอาอันใบไม้ใบไหลหล่นลงเบิดแล้วจูดใบไม้ใบไหลหล่นลงเบิดแล้วจูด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 สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องว่าจะได้มาขึ้นไลฟ์อีกบ้านหนึ่งก็ขึ้นไลฟ์ค่ายแต่ว่าบ้านใหญ่หัวตั้งแต่สิได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจสวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ2 ล้านดวงใจ ขอบคุณทั้ง2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเฮ็ดให้ไหลครับ